สวัสดีมาดูแนวทางของไต้หวันกับเกาหลีนะครับ ชุดนี้เป็น 2 ตัวล่างนะครับ จะมี 2 ตัวล่าง 1 กับล่าง 2 รูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ เกาหลีไต้หวันผมจะใช้ล่าง 1 เป็นหลักนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไต้หวันเข้าก็คือหยุดนะครับ ได้กำไรแล้วนะครับ ถ้าไต้หวันไม่เข้ามาเบิ้ลทบมาเอากำไรเอาทุนไต้หวันคืน แล้วก็เอากำไรต่อที่เกาหลีนะครับ ท่านที่จะนั่นนะครับ ไต้หวันของวันศุกร์นะครับ เป็นเลขล่าง 1จะเป็นชุดนี้นะครับ 88 นะครับ เลขกลางคือ 88 ครับรูดขึ้นลง 24 ตัวคือการเอา 88 ลบ 24 นะครับ ได้ 64 นะครับ แล้วก็ 88 บวก 24 ได้ 12 ครับท่านหลายท่านไม่งงครับ คือรูดตั้งแต่ 88 ขึ้นมามันจะจบที่ 99 ใช่ไหมแล้วก็เริ่มต้น 0 0 ถึง 12 ใหม่นะครับ ส่วนท่านที่จะรูดน้อยตัวกว่านี้ก็ลองดูผลย้อนหลังได้นะครับ คือถ้ารูดน้อยตัวมันก็จะความเสี่ยงการถูกมันจะน้อยลง แต่ว่าถูกแล้วได้เงินเยอะขึ้นนะครับ ส่วนเลขล่าง 2 ก็จะได้เลขประมาณนี้นะครับ ผลลัพธ์มันก็จะพอๆกันครับระหว่างล่าง 1 กับล่าง 2 นะครับ แต่ผมชอบล่าง 1 เป็นหลักครับ ท่านที่จะรูดไต้หวันกับเกาหลีนะครับ ท่านผมย้ำท่านต้องเข้าไปดูผลไต้หวันเป็นนะครับ ดูผลไต้หวันเป็นคือดูผลไต้หวันในเว็บของดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของไต้หวันนะครับ ท่านต้องดูเป็นนะครับ ตัวปิด2ตัวล่างนะครับ ท่านต้องดูเป็นนะครับ เพราะว่าเว็บขาใหญ่เว็บสีแดงบ้านเราใช่ไหมครับ ปิดรับแทงเกาหลีตอนเที่ยง 40 ในขณะที่ผลไต้หวัน จะกดเข้าไปดูได้ประมาณสักเที่ยง 35 แบบนั้นนะครับ ถ้าท่านรูดเว็บสีแดงอยู่ท่านโดยเฉพาะเว็บสีแดงท่านต้องเข้าไปดูผลไต้หวันเป็นนะครับ เพราะว่าเวลามันมีน้อยมากครับ ส่วนใหญ่เว็บที่ช้าสุดที่ปิดรูดเกาหลีจะอยู่ประมาณบ่ายโมง เร็วเร็วสุดก็เว็บสีแดงบ้านเราเที่ยง 40 นะครับ ตรงนี้ต้องเข้าไปดูผลเป็นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นท่านจะไม่สามารถรูดเกาหลีต่อได้ เพราะว่าท่านยังไม่รู้ผลว่าไต้หวันมันถูกไหม แต่ว่าเกาหลีมันหมดเวลาแทงแล้วนะครับ แล้วมาลุ้นผลวันศุกร์กันนะครับ ว่าจะถูกทั้งสัปดาห์หรือเปล่านะครับ ล่างหนึ่งของคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ